ดูน้องๆเนี่ยอยู่ในกรงยักษ์หน้าบ้านบ้าง อยู่ในบ้านตอนเช้าบ้าง ตอนนี้มาดูตอนกลางคืนบ้างนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยอยู่กันยังไงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ น้องๆก็เตรียมที่จะเข้านอนกันแล้วนะคะ แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะหามุมที่เขาชอบนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีหลานสาวของผู้กองก็คือน้องรัตวันเนี่ยนะคะ ก็จะมาช่วงวันศุกร์นะคะ เย็นวันศุกร์แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านผู้กอง แล้วเช้าวันจันทร์เนี่ยผู้กองก็จะไปส่งเขาไปทำงานนะคะ ก็เลยจะเห็นมีพี่รัตวันมาเล่นกับน้องๆ แล้วก็มาช่วยทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็นี่คือแม่ขนมนะคะ และที่เห็นเนี่ยประจำที่เลยก็คือน้องปาร์ตี้เนี่ยจะประจำอยู่ตรงลู่วิ่งเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วนี่น้องเลมอนฟาร์มเนี่ยหลับไปแล้ว ส่วนน้องปาร์ตี้เนี่ย ก็บางทีเนี่ยนึกอยากจะวิ่งเวลาไหนก็วิ่งเลยนะคะ ไม่ทราบว่าช่วงหลังๆเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมายึดลู่วิ่งไว้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะวิ่ง บางทีเนี่ยก็ได้ยินประมาณเที่ยงคืนเนี่ยยังวิ่งลู่วิ่งอยู่นะคะ แล้วก็เลยต้องหาวิธีล็อกนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคนทั้งแมวเลยนะคะ แล้วบางส่วนเนี่ยที่หลับไปแล้วก็มีนะคะ จะเห็นนะคะ บางตัวก็หลับไปแล้ว นี่คุณย่าปิ๊นปิ๊นก็จะนอนเตียงรวมกับเพื่อนๆตัวอื่น น้องฟ้าหลังฝนเนี่ยหลับไปแล้วนะคะ ก็หลับทิ้งตัวช่วงเนี้ยน้องฟ้าหลังฝนอาจจะดูผอมๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าป่วยอยู่ค่อนข้างนาน แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว กินข้าวกินอาหารกินยาได้ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมนะคะ ดูน้องปาร์ตี้นะคะ อยู่อย่างเงี้ยทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ แล้วบางทีเนี่ยนึกขยันอยากจะวิ่งเขาก็วิ่งของเขานะคะ ห้องนี้นะคะเดิมเนี่ยจะเป็นห้องสีเขียว เป็นที่ไว้รับน้องๆที่เข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นห้องอนุบาลนะคะ พี่น้องจะตั้งไว้ว่าเป็นห้องอนุบาล แล้วก็ห้องโถงตัวเนี้ยก็ทำขึ้นมาใหม่ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นจุดที่ผู้กองเนี่ยไว้ซักล้างซักผ้านะคะ ก็เลยได้เพิ่มห้องนี้มานะคะ แล้วก็จะมองทะลุไปถึงบ้านหลังใหม่ที่น้องๆแก๊งแมวดำจากจังหวัดระยองเนี่ยอยู่กัน3ตัวณเวลานี้นะคะ ก็ไม่อยากไปยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าถ้าไปยุ่งแล้วเดี๋ยวเขาหลับอยู่เขาอาจจะตื่นแล้วก็อาจจะกลัวผู้กองนะคะ เดี๋ยวรอเวลาอีกสักพักหนึ่งให้น้องๆในบ้านเนี่ยสุขภาพค่อนข้างดีขึ้น เต็ม 100% ตอนนี้ก็ดีแล้วแหละนะคะ แต่ขอให้แบบเต็ม 100% เลยแล้วก็อาจจะ คิดทบทวนดูว่าอาจจะมีการปล่อยมารวมกันเลย แล้วก็หวังใจว่าน้อง3ตัวนี้จะเป็นเหมือนแม่สายรุ้งนะคะ แล้วดูน้องแมวตัวนี้นะคะ ผู้กองเนี่ยพาย้อนไปดู
น้องๆที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะน้องตัวเนี้ย
เป็นตัวที่น้องๆเด็กปั๊มเนี่ยบอกผู้กองว่าเป็นแมวที่แก่แล้วมีลูกมาหลายครอกแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดเสี่ยงที่ จะถูกรถชน ตัวเมื่อกี้คือน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะ ตัวสีขาวเนี่ยมอมๆเนี่ยนะคะ สุดท้ายเนี่ยน้องพิงค์แพนเตอร์ถูกรถชน ผู้กองก็เลยตัดสินใจรับมาไว้ที่บ้านแล้วนะคะ ส่วนน้องๆตัวอื่นลายสลิด2ตัวนี้นะคะ ก็ได้ไปอยู่ที่บ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทเนี่ย2คลอกเลยนะคะ แล้วใน2คลอกเนี่ยมีแม่หนึ่งที่มีลูก2คลอก คลอกก่อนนั้นกับคลอกปัจจุบันเนี่ยพี่รุ่งรับหมดเลย ส่วนตัวนี้คือแม่เต็มถังนะคะ ซึ่งเป็นแม่ของลูกน้อย3ตัวเล็กๆนะคะ ที่เราไปเขี่ยกันมาในห้องเครื่องเนี่ยจำได้ไหมคะ แล้วส่วนน้องๆกลุ่มเนี้ยได้บ้านกันหมดแล้ว ก็ยังมีแม่แมวตัวเมื่อกี้ที่ผู้กองบอกว่าเป็นแมวแก่เนี่ย ซึ่งตอนนั้นน่ะสองจิตสองใจอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับดี ไปรับน้อง รับก็คือแม่เต็มถังกับลูกทั้ง3ตัวเนี่ยมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปรับน้องพิงค์แพนเตอร์เพราะถูกรถชน แล้วก็รับน้องซิกเซนซึ่งเป็นพี่น้องกับน้องพิงค์แพนเตอร์มาด้วย ก็เลยเหลือแม่แมวตัวนั้นน่ะอยู่ตัวเดียว ซึ่งตอนนั้นณเวลานั้นน่ะคุยกับเด็กปั๊ม เด็กปั๊มบอกไม่เป็นไรเขาแก่แล้ว แล้วบางทีเนี่ยเขาก็ชอบอยู่บนต้นไม้ สรุปว่า ในปั๊มเนี่ยจะแบ่งเป็น3โซน โซนที่เสี่ยงต่อการถูกรถชนก็คือกลุ่มของแม่เต็มถังเนี่ย นี่คือลูกๆของแม่เต็มถังเนี่ย ซึ่งเติบโตขึ้นมาแล้วก็คือน้องกีรีบูน น้องเรนโบว์ น้องฟุตตี้นะคะ นี่คือแม่เต็มถัง หลายเดือนผ่านไปเนี่ยนะคะ น้องๆก็เติบโตแล้วก็พร้อมเตรียมพร้อมที่จะทำหมันแล้ว น้องๆเนี่ยเป็นน้องแมวเพศผู้หมดเลยทั้ง3ตัว แต่ทีนี้เมื่อคืนนี้นะคะ น้องดาซึ่งเป็นเด็กที่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็พ่อแม่แล้วก็พี่น้องของน้องดาเนี่ยช่วยดูแลแมวจรเหล่านั้น โดยผู้กองเนี่ยเอาอาหารไปส่งอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็น้องดาบอกว่าน้องแมวตัวนั้นน่ะ น้องแมวแก่ตัวนั้นน่ะ ตอนนี้คือน่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าเขาอยู่ในจุดเสี่ยงที่ถูกรถชนเนี่ยอยู่ตัวเดียวแล้วตอนนั้นนะคะ จะแบ่งเป็น3โซน อีกกลุ่มนึงเนี่ยจะไปอยู่ในโซนบ้านพักของน้องๆเด็กปั๊มก็ถือว่าปลอดภัย และอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะไปอยู่ตรงที่ ป่ายางตรงนั้นก็ปลอดภัย ก็เลยเหลือแม่แมวตัวนี้นะคะ ซึ่งน้องดาบอกว่า เกือบจะถูกรถทับตายหลายรอบแล้ว เวลาที่รถกลางคืนเนี่ยจะมีรถ10ล้อเนี่ยมาจอดพักนอน แม่แมวตัวเนี้ยก็เข้าไปนอนใต้รถ แล้วเวลาที่รถเขาจะออกตัวเนี่ย แม่แมวตัวนั้นก็ไม่ตื่น แล้วก็เกือบจะโดนทับหลายรอบ น้องดาก็ โทรมาหาผู้กองเนี่ยอยากจะให้ผู้กองเนี่ยช่วยรับแม่แมวตัวนั้นน่ะ มาไว้ดูแลนะคะ ซึ่งผู้กองก็คิดหนักมาก เพราะว่าพอรับมาเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเวลาที่น้องๆเจ็บป่วยหรืออะไรขึ้นมา แล้วจะต้องอันดับแรกก็คือจะต้องพาน้องเนี่ย น้องตัวนั้นไปตรวจโรคก่อนอันดับแรก เพราะทุกตัวที่ผู้กองพาเข้าบ้านเนี่ยจะตรวจโรคลูคีเมีย โรคเอดส์ โรค FIP ทุกโรคนะคะ ตรวจตับไตไส้พุงหมดเลย แล้ว ถ้าสมมติว่าน้องป่วยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้อีกผู้กองก็เลยคิดหนักอยู่เมื่อคืนนี้ก็บอกน้องดาว่าเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนน้องๆนอนกันไปด้วยนะคะก็เมื่อคืนนี้ก็เลยรู้สึกคิดหนักเหมือนกันจริงๆแล้วแม่แมวตัวนี้ผู้กองก็ตัดสินใจอยู่หลายรอบเหมือนกันว่าจะรับดีหรือไม่รับดี ตอนแรกๆเนี่ยคุยกับน้องๆเด็กปั๊มอะเพราะว่าแม่แมวตัวนี้เป็นแมวที่อยู่ในจุดเสี่ยงอยู่ตัวเดียวแล้วลูกๆเขาเนี่ยล้มหายตายจากไปหมดแล้วเหลือเขาตัวเดียวนะคะตอนนี้บ้านผู้กองเนี่ยแมว70กว่าตัวแล้วถือว่าเยอะมากๆนะคะก็ทำให้คิดหนักนะคะในการที่จะรับตัวนั้นน้องแมวตัวนั้นแม่แมวตัวนั้นเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งหรืออย่างไรดีก็จะกำลังจะต้องคิดทบทวนนะคะเพราะว่าผู้กองเข็ดตอนที่ช่วงที่หวัดกับหัดลงบ้านเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าแบบเหนื่อยสุดๆเลยนะคะแล้วนอกจากเรื่องเหนื่อยแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งมหาศาลเลยทีเดียวนะคะคิดว่าจะขอทบทวนดูก่อนนะคะในการรับแม่แมวตัวนั้นแต่ ปกติเนี่ยน้องดาเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเขาจะเกรงใจผู้กองมากเขาจะไม่โทรหาผู้กองเลยเมื่อคืนนี้เขาก็โทรมาแบบเกรงใจแล้วก็พยายามจะเล่าเรื่องราวในห่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะที่ผู้กองรับแม่เต็มถังกับลูกๆแล้วก็อีก2คลอก3คลอกเนี่ยซึ่งไปอยู่ที่บ้านพี่รุ่งที่สระไปสวนรีสอร์ทสบายไปแล้วนะคะพี่รุ่งก็ส่งข่าวมาให้ตลอดนะคะน้องๆกลุ่มนั้นเนี่ยพี่รุ่งก็ต่อเป็นกรงยักษ์แบบบ้านผู้กองเนี่ยแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าบ้านผู้กองนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่ในบ้านเนี่ยให้น้องๆอยู่สบายรวมถึงน้องแมวที่รับมาจากหลวงพ่ออีก2ตัวด้วยนะคะน้องน้ำปิงกับน้องเป้าถ้าจะจำกันได้นะคะอยู่ที่บ้านพี่รุ่งหมดเลย
ก็จะเห็นน้องๆเนี่ยเวลาที่มีคนอยู่ตรงไหนเนี่ยน้องๆก็จะคอยตามนะคะไม่ว่าตัวผู้กองเองจะเดินไปทางไหนหรือว่าอย่างวันนี้มีพี่รัตวันมาเนี่ยนะคะเขาก็จะติดพี่รัตวันกันทั้งหมดแหละนะคะแล้วก็จะเห็นน้องปาร์ตี้เนี่ยนะคะนั่งเฝ้าลู่วิ่งยึดลู่วิ่งไว้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งตลอดเวลาเลยนะคะในขณะที่น้องๆบางตัวเนี่ยง่วงนอนแล้วนะคะก็เดี๋ยวพอเขาจะนอนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะล็อกไว้นะคะเพราะว่าไม่ให้ไปรบกวนน้องแมวตัวอื่นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ